สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องตำนานเย่าเหลานะครับ ความเดินจากตอนที่แล้วเย่าเฉินของเราก็ได้หนีไปกับเฟิงเซียนนะ แล้วก็ กำลังหนีกันไปแล้ว เย่าเฉินก็โดนฝ่ามือเป็นหนึ่งดอกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปตามรับฟัง กันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจากจากอนจินจวน ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ยี่สิบสาม หลงทาง ครึ่งเดือนต่อมาลึกเข้าไปในภูเขาเย่าเฉินและเฟิงเซียนสลัดทหารที่ไล่ตามพวกเขาออกไปจนหมดสิ้นแต่ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ได้หลงทางเสียแล้วเฟิงเซียนมองดูเย่าเฉินด้วยความมึนงงในที่สุดเขาก็จำเย่าเฉินได้ชายคนนี้ก็คือขอทานที่เขาเคยเลี้ยงอาหารในวันนั้นไม่ใช่เหรอ แต่ในเวลานี้เฟิงเซียนได้แต่หัวเราะอย่างขมขื่นในใจดูเหมือนว่าการกระทำอันมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจะส่งผลดีต่อเขาอยู่ไม่น้อยมิฉะนั้นนักปรุงยาฝีมือดีอย่างเย่าเฉินจะลวกช่วยเหลือตระกูลเฟิงในเวลาวิกฤตได้อย่างไร ท้ายที่สุดตระกูลเฟิงก็ดึงเย่าเฉินมาพัวพันทันใดนั้นเย่าเฉินก็หยุดเดินชั่วครู่เลือดสีดำถูกพ่นออกมาจากปากสีหน้าของเย่าเฉินแข็งค้างเล็กน้อยเขาต้องกินยาหลายเม็ดเพื่อระงับความเจ็บปวดจากเมล็ดพันธุ์สีเขียวที่อยู่ในอกของเขา เจ้า เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมเฟิงเซียนถามด้วยความกังวลการโจมตีของผู้ที่อยู่ระดับราชันยุทธนั้นปะทุขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตอนที่ทหารเกือบจะจับพวกเขาได้ในก่อนหน้านี้ก็มีออร่าจากเมล็ดพันธุ์เปล่งแสงออกมาจากอกของเย่าเฉิน ข้าข้าไม่เป็นไร เย่าเฉินยิ้มอย่างเฉยเมยแม้ว่าพลังงานธาตุไม้จะสร้างหายนะให้กับร่างกายของเย่าเฉินแต่ด้วยเคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกก็ที่คอยกลั่นเมล็ดพันธุ์สีเขียวอย่างต่อเนื่องทำให้เย่าเฉินก็สามารถดูดซับพลังงานธาตุไม้ได้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันจึงทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น เดิมทีเย่าเฉินใช้ศักยภาพของเขาไปจนหมดแล้วแต่เย่าเฉินก็สามารถฟื้นตัวได้เพราะผ่านการบำรุงร่างกายด้วยการแช่น้ำสมุนไพรมาเป็นเวลาสองปีแต่เขายังห่างไกลจากคำว่าฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์เย่าเฉินต้องแช่น้ำสมุนไพรต่อไปอีกหลายปีก่อนจะถึงระดับการฟื้นตัวอย่างสูงสุดเมื่อเมล็ดพันธุ์อยู่ในร่างกายของเย่าเฉินกระบวนการฟื้นฟูจึงสั้นลงพลังชีวิตที่กลั่นออกมาจากเมล็ดพันธุ์นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการอาบน้ำสมุนไพรหลายร้อยเท่า แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่สามารถป้องกันการทำลายล้างจากเมล็ดพันธุ์ได้และเมื่อถึงตอนนั้นเย่าเฉินก็จะต้องตายอย่างแน่นอนเย่าเฉินไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับอันตรายนี้อีกต่อไปเขาจะแก้แค้นได้อย่างไรหากไม่หายจากอาการบาดเจ็บเสียก่อนในตอนนี้เย่าเฉินนั่งสมาธิพิงต้นไม้ใหญ่มือของเขาแตะลงบนพื้นเบาๆหมอกสีเขียวจำนวนมากถูกพ่นออกมาจากรูขุมขนอย่างช้าๆนี่คือพลังปราณจากเมล็ดพันธุ์สีเขียวทำให้พืชที่อยู่โดยรอบได้รับผลกระทบและเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วนี่คือความสามารถในการเติบโตอย่างรวดเร็วของธาตุไม้แต่การเติบโตแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่เป็นการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ภายในชั่วพริบตาพืชที่เติบโตอย่างรวดเร็วก็ได้ใช้พลังชีวิตจนหมดสิ้นเริ่มเหี่ยวเฉาลงในทันทีแสงสีแดงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเย่าเฉินนี่คือเปลวเพลิงของเคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกเย่าเฉินพยายามระงับพลังงานทำลายล้างที่กำลังกัดกินร่างกายของเขาเย่าเฉินขับไล่พลังงานทำลายล้างออกอย่างช้าๆในขณะที่ยังคงเหลือพลังชีวิตอันแข็งแกร่งเอาไว้ พลังทำลายล้างนี้มาจากผู้เข้าสู่ระดับราชันยุทธเป็นคนทิ้งบาดแผลเอาไว้ดังนั้นเย่าเฉินจึงได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในเวลาเดียวกันความลับของพลังงานธาตุไม้ในเมล็ดพันธุ์สีเขียวก็ได้ถูกเปิดโปงต่อเย่าเฉินทีละน้อยภายใต้การกลั่นของเคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกนี่คือพลังงานแก่นสารชนิดหนึ่งที่เป็นแกนหลักของเคล็ดวิชาตระกูลมู่เลือดสีดำพุ่งออกมาจากปากของเย่าเฉินอีกครั้งแต่คราวนี้เย่าเฉินกลับยิ้มเพราะมีเส้นใยสีเขียวสองสามเส้นอยู่ด้านในนั่นเป็นสัญญาณว่าเมล็ดพันธุ์เริ่มถูกกลั่นออกจากกันแล้วหากเย่าเฉินยังคงทำเช่นนี้ต่อไปการกลั่นเมล็ดพันธุ์ให้กลายเป็นพลังชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ก็มาถึงอย่างแน่นอนและจะต้องทำสำเร็จอีกไม่กี่วันข้างหน้าบางทีในช่วงเวลาสั้นๆเย่าเฉินอาจจะสามารถออกจากระดับคุรุยุทธและเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธได้ในอีกไม่ช้าโดยไม่จำเป็นต้องใช้เม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงหรือเม็ดยาเปลวเพลิงขั้นสูงเพื่อเพิ่มระดับพลังของเขาอีกต่อไป เย่าเฉินยืนขึ้นและมองไปที่เฟิงเซียนที่กำลังเป็นกังวล เอาละพวกเราไปกันเถอะ ขอรับเฟิงเซียนพยักหน้าอย่างเคารพ ข้ามีอายุน้อยกว่าเจ้าดังนั้นไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้าหรอกเย่าเฉินตบไหล่เฟิงเซียน พวกเราต่างเป็นคนที่ตกต่ำที่ตกลงมาจากสวรรค์ในอนาคตพวกเราสามารถเรียกกันว่าพี่น้องได้ ข้าเฟิงเซียนเปิดปากโดยไม่คาดคิดว่าเย่าเฉินจะพูดอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเป้าหมายก็คือทวงคืนความแค้นให้ตระกูลเฟิงเขาต้องการดูแลเย่าเฉินจนกว่าบาดแผลจะหายจากนั้นจึงจะกลับไปที่ตระกูลอีกครั้ง เจ้าอยากจะกลับไปที่ตระกูลเฟิงสินะข้ารู้ แต่ข้าอยากเล่าเรื่องของข้าให้เจ้าฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลสาขาที่เสื่อมถอยของตระกูลเย่าเรื่องราวเกี่ยวกับศิษย์ตระกูลเย่าที่ถูกขับไล่ออกจากตระกูลในหนึ่งชั่วยามต่อมาเฟิงเซียนฟังเรื่องราวของเย่าเฉินจนจบปากของเขาก็อ้าค้างอยู่พักหนึ่ง นี่นี่เจ้านี่เจ้ามาจากตระกูลเย่าเหรอ ใช่แล้ว ข้าชื่อเย่าเฉิน และข้าเป็นศิษย์ที่ถูกขับไล่ออกจากตระกูล ข้ามีความโกรธแค้นต่อหัวหน้าตระกูลผู้คุมกฎ เย่าวางกุย พ่อของเย่าวางกุยเป็นหนึ่งในศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้อาวุโสที่มีอำนาจมากมายในตระกูลเย่า เฟิงเซียนกลืนน้ำลาย ความโกรธแค้นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถคาดคิดได้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ข้าก็จะไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่ข้ามีชีวิตอยู่ ข้าก็ยังมีความหวัง ต้องมีสักวันที่ข้าทำความปรารถนาของข้าได้สำเร็จ ถึงแม้ตอนเนี้ยจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็ตาม พี่เซียน ข้าหวังว่าท่านจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของข้า และข้าก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของท่าน ศัตรูพวกเราต่างอยู่ในระดับราชันยุทธเท่านั้น ความแค้นนี้สามารถคืนให้กับพวกมันได้ในเวลาไม่ถึงสิบปี แค่ระดับราชันยุทธเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ เฟิงเซียนก็หัวเราะออกมาในทันที เจ้าเจ้าพูดว่าอะไรนะ แค่ระดับราชันยุทธงั้นเหรอ เจ้าใช้คำว่าแค่เหรอ สำหรับคนที่ไม่มีทรัพยากรมากมาย การเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธเพื่อเข้าสู่ระดับยอดยุทธต่อ ก็เหมือนเป็นการพยายามข้ามหุบเหวขนาดใหญ่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงการเข้าสู่ระดับราชันยุทธเลย เย่าเฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อ ในตอนนี้ ข้าอยู่ในระดับคุรุยุทธระดับสี่หรือห้าดาวเท่านั้น เฟิงเซียนมองเย่าเฉินด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เย่าเฉินเป็นแค่ระดับคุรุยุทธห้าดาวงั้นเหรอ การจะรอดชีวิตจากการโจมตีของระดับราชันยุทธได้นั้น ต้องมีพละกำลังอย่างน้อยระดับยอดยุทธเท่านั้น นั่นหมายความว่าแม้จะมีเม็ดยาทรงพลังที่ช่วยให้พาระดับขั้นในชั่วคราว ก็จำเป็นต้องมีพละกำลังอย่างน้อยระดับมหาคุรุยุทธถึงจะสามารถรอดชีวิตได้ เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีของระดับราชันยุทธ นี่นี่เจ้า เจ้าอยู่ระดับคุรุยุทธจริงๆเหรอ ข้าเป็นนักปรุงยา เจ้าเชื่อข้าเถอะ เย่าเฉินสูดลมหายใจเข้าลึก คนที่หนีเอาชีวิตรอดต้องสนใจแค่ตนเองเท่านั้น แต่ตอนที่เขาลากเฟิงเซียนไปด้วยต้องเป็นคนโง่ที่อยากตายจริงๆ เพราะความยากในการหนีจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า เฟิงเซียนมองเย่าเฉิน ในหัวของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ในที่สุดเขาก็เลิกคิดเรื่องนี้ไป เฟิงเซียนควรจะก้าวไปทีละก้าว เพียงแต่มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับเขา และสิ่งเดียวที่เฟิงเซียนคิดได้ก็คือ มีชีวิตต่อเพื่อแก้แค้น หรือจะกลับไปตายพร้อมกับคนในตระกูล สิ่งที่ทำให้เฟิงเซียนลังเล ส่วนหนึ่งเป็นเพราะศัตรูของเขาอยู่ในระดับราชันยุทธ ดังนั้นเฟิงเซียนจึงสูญเสียความหวังในการแก้แค้นไป หากมีโอกาสแก้แค้นจริงๆ เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร้ค่าได้อย่างไร แล้วตอนนี้เจ้าอยากทำอะไร เฟิงเซียนถามเย่าเฉินออกไปโดยไม่รู้ตัว เย่าเฉินไม่มีแผนใดๆที่แน่นอน แต่เมื่อเห็นสีหน้าสับสนของเฟิงเซียน เย่าเฉินก็พูดออกไปว่า ตอนนี้พวกเรายังหลงทางอยู่ในภูเขา หากเราเดินต่อไปในทิศทางที่พระอาทิตย์ขึ้น เราก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้ นอกจากนี้เรายังสามารถรวบรวมส่วนผสมยาบางชนิด เพื่อกลั่นเป็นเม็ดยาระหว่างทางได้อีกด้วย เวลาไม่เคยรอช้า อีกหนึ่งเดือนก็ได้ผ่านพ้นไป ในการเดินทางของพวกเขา เย่าเฉินและเฟิงเซียรวบรวมส่วนผสมยาได้จำนวนมาก รวมถึงต้องเผชิญหน้ากษัตริย์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนที่เฝ้ารักษาสมุนไพรบางชนิด พวกเขาต้องต่อสู้หลายครั้งเพื่อแย่งชิงส่วนผสมยานั้นมา และในหลายๆครั้ง ชีวิตและความตายก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม ทั้งคู่นั้นสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ก็ต้องต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้สามารถเพิ่มความเร็วในการกลั่นเมล็ดพันธุ์สีเขียวในตัวเย่าเฉินได้ดีอีกด้วย เฟิงเซียนสามารถก้าวหน้าในการต่อสู้หลังจากต่อสู้ในแต่ละครั้งพร้อมกับการกินเม็ดยาที่เย่าเฉินกลั่นเฟิงเซียนก็ก้าวหน้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจเช่นเดียวกันแต่เมื่อเทียบกันแล้วความก้าวหน้าของเย่าเฉินนั้นก้าวกระโดดด้วยพลังที่ดึงออกมาจากเมล็ดพันธุ์สีเขียวก็ทำให้พลังชีวิตในร่างกายของเย่าเฉินยิ่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยทำให้เย่าเฉินสามารถเข้าสู่ระดับคุรุยุทธ์เก้าดาวได้แล้ว จริงๆแล้วร่างกายเส้นลมปราณและจุดตันเถียนของเย่าเฉินได้เข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์ไปแล้วเป็นผลมาจากการแช่น้ำสมุนไพรนับครั้งไม่ถ้วนตอนนี้เขากำลังส่งพลังงานที่จำเป็นให้กับร่างกายมันไม่เพียงแต่รักษาศักยภาพที่ถูกเผาไหม้ตลอดสองปีก่อนแต่ยังช่วยให้เย่าเฉินก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ข้ากำลังจะเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์แล้วล่ะเย่าเฉินกล่าวเฟิงเซียนมีสีหน้าเคร่งเครียดหากมีอะไรเข้ามารบกวนในขณะกำลังข้ามระดับอาจจะทำให้คนคนนั้นล้มเหลวในการข้ามระดับได้บางคนอาจประสบความสำเร็จในครั้งเดียวแต่คนส่วนใหญ่มักประสบปัญหาสารพัด ได้เลยข้าจะช่วยปกป้องเจ้าเองเฟิงเซียนสูดลมหายใจเข้าลึกและยืนกรานอย่างแน่วแน่เย่าเฉินหลับตาลงไปชั่วขณะใบหน้าของเขาขมวดคิ้วแล้วลืมตาขึ้นอีกครั้ง อ่า ไม่จำเป็นแล้วละ อะไรนะ ข้าสามารถข้ามระดับขั้นได้แล้วในตอนเนี้ยข้ามีพลังระดับมหาคุรุยุทธ์หนึ่งดาวแล้ว เฟิงเซียนสะดุดล้มลงด้วยความตกใจเจ้าเจ้าว่าอะไรนะ เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดเหรอ ข้าข้าได้ยินเจ้าแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนคนหนึ่งจะเลื่อนระดับจากคุรุยุทธ์เก้าดาวเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์หนึ่งดาวด้วยการกระพริบตาเบาๆน่ะมันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไง มันก็ไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นนี่เย่าเฉินยิ้มอย่างเฉยเมยเขากินยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงเพื่อเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์ได้ง่ายขึ้นในตอนนี้เย่าเฉินมีพลังปราณเพียงพอแล้วการที่จะเลื่อนระดับขั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาไม่ยากเลยอย่างนั้นเหรอนี่มันบ้าไปแล้วไปกันต่อเถอะเย่าเฉินกล่าวพร้อมกับเริ่มออกเดินทางเดี๋ยวเดี๋ยวนะพวกเราจะไปไหนกันเย่าเฉินมองหน้าเฟิงเซียนก่อนจะกล่าวว่า ตอนนี้พวกเราได้ไม้จมูกลิงเจ็ดดาวมาแล้วมีงูยักษ์เจ็ดดาวอยู่ตรงนั้นอีกเจ้าเอาชนะมันได้ไหมเฟิงเซียนรู้สึกราวกับว่าเขากำลังตามหลังอยู่เล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่เข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์แล้วเย่าเฉินก็มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะเอาชนะสัตว์อสูรที่อยู่ระดับที่เขาไม่เคยเอาชนะมาก่อน ข้าข้าเอาชนะมันไม่ได้หรอกงูยักษ์เจ็ดดาวเป็นสัตว์อสูรระดับยอดยุทธขั้นสูงสุด ถ้างั้น รอข้าในที่ปลอดภัยก่อน หากข้าเอาชนะมันไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวข้าจะวิ่งหนีออกมาเองเย่าเฉินหัวเราะหลายครั้งที่ความแข็งแกร่งไม่ได้มีแค่การต่อสู้ที่เผชิญหน้าเท่านั้นแต่เป็นการผสมผสานเข้ากับกลอุบายต่างๆบางครั้งไม่จำเป็นต้องต่อสู้แบบเผชิญหน้ากันโดยตรงตราบใดที่ยังไม่สามารถรับมือกับการโจมตีได้โดยตรงก็ต้องใช้กลอุบายต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายและใช้พลังงานร่างกายให้น้อยที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า หลังจากที่พวกเขาก้าวหน้าแล้ว พวกเขาทั้งสองก็สามารถเก็บเกี่ยวส่วนผสมยาได้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งหลายอย่างเป็นของหายากและอยู่ในระดับสูง เย่าเฉินไม่ได้เก็บส่วนผสมยาเหล่านั้นเอาไว้ ทันทีที่ได้รับส่วนผสมยามา เขาก็จะกลายเป็นเม็ดยาออกมาในทันที สูตรยาที่ใช้ล้วนมาจากตระกูลสาขา ท้ายที่สุดแล้วตระกูลสาขาก็มีบรรพบุรุษที่สามารถสลักชื่อไว้บนแท่นศิลาบรรพบุรุษตระกูล แม้ว่าตระกูลสาขาจะเสื่อมถอยลง แต่สูตรยาทุกประเภทก็ได้รับการส่งต่อ ในช่วงเวลานี้ เย่าเฉินไม่ได้สนใจอัตราการกลั่นยาสำเร็จด้วยซ้ำ หากเขากลั่นไม่สำเร็จ เย่าเฉินก็จะได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าแทนอยู่ดี หากเขาประสบความสำเร็จ เย่าเฉินก็จะมีเม็ดยาที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ในระหว่างการต่อสู้เพิ่ม บางทีเฟิงเซียนอาจจะติดเชื้อบ้าจากเย่าเฉินด้วยพลังของเม็ดยาและการต่อสู้กับสัตว์อสูรอย่างต่อเนื่อง เฟิงเซียนก็สามารถก้าวหน้าได้อย่างก้าวกระโดด โดยเขาได้เข้าสู่ระดับคุรุยุทธ์เก้าดาวในเวลาเพียงสองเดือน ดูเหมือนว่าข้าจะคว้าอะไรบางอย่างไว้ได้แล้ว หลังจากต่อสู้เสร็จ ทั้งสองก็เดินออกจากอาณาเขตของสัตว์อสูรพร้อมกับส่วนผสมยาอีกสองสามอย่าง เฟิงเซียนกระอักเลือดออกมา ร่างกายของเขาแสดงสัญญาณว่ากำลังเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์แล้ว หากพวกเขาไม่มีความก้าวหน้า ผลลัพธ์เดียวที่รออยู่ก็คือความตาย ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเลย เมื่อเดือนที่แล้วเรายังเห็นร่องรอยของมนุษย์อยู่เลย ในตอนนี้แม้แต่เส้นทางเดินก็มีน้อยลง เฟิงเซียนเช็ดเลือดออกจากปาก และรับเม็ดยาสองสามเม็ดและแสดงความเห็นของเขาอีกครั้ง พวกเรามาผิดทางแล้วเหรอ ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็ควรเดินหน้าต่อไป เย่าเฉินยิ้มอย่างขมขื่น ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา เย่าเฉินได้เข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์สามดาวแล้ว และที่สำคัญหลังจากกลั่นยาด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ศิลปะการปรุงยาของเย่าเฉินก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป จนเข้าสู่ระดับที่มีแต่เย่าเฉินเท่านั้นที่เข้าใจ อาจกล่าวได้ว่าเคล็ดวิชาปรุงยาของเขาได้แยกตัวออกจากรากฐานของตระกูลเย่า จนกลายเป็นเคล็ดวิชาเฉพาะตัวของเย่าเฉินเอง แน่นอนว่าเคล็ดวิชานี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่นักปรุงยาที่ทรงพลังแต่ละคนก็มีเคล็ดวิชาเฉพาะตัวที่เหมาะสมกับตนเองเช่นกันสำหรับเฟิงเซียน เขาอาจจะดูขาดความโดดเด่นเมื่อเทียบกัน แต่การที่เฟิงเซียนกำลังจะเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์ในเวลาเพียงสองเดือน ถือเป็นความเร็วที่ทำให้เขาเป็นอัจฉริยะท่ามกลางอัจฉริยะทั้งหลายแล้ว ในเวลานี้เวลาได้ผ่านไปกว่าครึ่งปีแล้ว นับตั้งแต่เกิดโศกนาฏกรรมของตระกูลเฟิง ลึกเข้าไปในภูเขา ทั้งสองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสร้างมิตรภาพพี่น้องอย่างแท้จริง เพื่อช่วยให้เฟิงเซียนเข้าสู่ระดับมหาคุรุยุทธ์ เย่าเฉินจึงใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ เม็ดยาที่บูโสเย่าหลานเคยมอบให้เขามากมาย ทำให้เย่าเฉินประหยัดเวลาได้มาก เย่าเฉินยังคงเตรียมบ่อน้ำแร่สมุนไพรให้เฟิงเซียนอีกหลายครั้ง พรสวรรค์โดยกำเนิดของเฟิงเซียนอยู่ในระดับธรรมดา แต่ด้วยความช่วยเหลือของเย่าเฉิน พรสวรรค์โดยกำเนิดของเขาจึงเปลี่ยนไป เส้นลมปราณ ศักยภาพทั้งหมดของเขาค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น ภายใต้การแช่น้ำสมุนไพร เฟิงเซียนสัมผัสได้ว่าพรสวรรค์โดยกำเนิดของเขาเปลี่ยนไป เคล็ดวิชาบางอย่างของตระกูลที่เขาไม่สามารถเข้าใจมันได้เมื่อก่อน ในตอนนี้เฟิงเซียนกลับเชี่ยวชาญมันได้แล้ว เขารู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะความช่วยเหลือจากเย่าเฉิน ที่จริงแล้วเขาเริ่มเชื่อฟังทุกสิ่งที่เย่าเฉินพูดไปโดยปริยาย ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเสื้อผ้าของพวกเขาก็กลายเป็นผ้าขี้ริ้วเพราะการต่อสู้ที่ต่อเนื่องทำให้พวกเขาดูเหมือนคนป่าในที่สุดพวกเขาก็ต้องใช้เปลือกไม้และใบไม้เพื่อทำเสื้อผ้าใหม่ เจ้ารู้สึกไหมว่า สัตว์อสูรที่เราเผชิญหน้าในก่อนหน้านี้เหมือนจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าพวกเราจะพบกับสัตว์อสูรที่ได้รับสติปัญญาแล้วเย่าเฉินพูดพร้อมกับขมวดคิ้วและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ข้าไม่รู้หรอกข้าหิวแล้วเฟิงเซียนไม่มีอะไรจะพูดในแง่ของประสบการณ์ในป่าเขามีประสบการณ์น้อยกว่าเย่าเฉินด้วยซ้ำถ้างั้นพวกเราคงต้องหาที่พักแล้วล่ะเย่าเฉินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วพยักหน้า พวกเราหาที่พักและกินข้าวกันเถอะมีอันตรายมากมายในป่าตอนกลางคืนและมีสัตว์อสูรมากมายออกเดินเพ่นพ่านในตอนกลางคืนเช่นเดียวกันการต่อสู้ในเวลากลางคืนไม่เหมาะสมสำหรับมนุษย์หลังจากค้นหาที่พักอยู่ชั่วครู่พวกเขาก็พบถ้ำแห่งหนึ่งบนหน้าผามันดูเงียบสงบมากข้างในมีบ่อน้ำอยู่ในนั้นเย่าเฉินได้หัวเราะเบาๆดีเลยพวกเราเริ่มแช่น้ำแร่สมุนไพรกันเถอะ การแช่น้ำแร่สมุนไพรในป่าลึกไม่ใช่เรื่องง่ายก่อนอื่นเลยพวกเขาต้องหาแหล่งน้ำแร่ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนอกจากนี้การแช่น้ำสมุนไพรยังต้องใช้เวลาเตรียมส่วนผสมมามากโดยเฉพาะสมุนไพรสามชนิดที่ต้องเคี่ยวนานหลายวันก่อนจะนำมาใช้ได้หากหลบอยู่ในถ้ำพวกเขาก็สามารถพักอยู่ที่นี่ได้อีกหลายวันเฟิงเซียนพยักหน้าเห็นด้วยหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วทั้งสองก็วางกับดักไว้รอบถ้ำก่อนจะเริ่มแช่น้ำแร่สมุนไพร เย่าเฉินเริ่มกลั่นเม็ดยาที่จำเป็นสำหรับการแช่น้ำแร่ขณะที่เฟิงเซียนแบ่งส่วนผสมยาใหม่ที่พวกเขาได้รวบรวมมาได้และเตรียมไว้สำหรับการแช่น้ำแร่เนื่องจากขาดเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมการจัดเก็บส่วนผสมยาจึงต้องกลั่นเม็ดยาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้มิฉะนั้นแล้วคุณสมบัติทางยาก็จะเสื่อมลงหากเป็นเช่นนั้นคุณภาพของเม็ดยาที่กลั่นออกมาจะลดลงอย่างรวดเร็วและส่วนผสมยาล้ำค่าก็จะกลายเป็นขยะเย่าเฉินกลั่นเม็ดยาที่จำเป็นสำหรับการแช่น้ำแร่อย่างรวดเร็วเปลี่ยนไปกลั่นเม็ดยาชนิดอื่นด้วยเย่าเฉินไม่มีส่วนผสมยาที่แน่นอนที่จะต้องใช้เขาไม่ได้กลั่นเม็ดยาตามสูตรที่เรียนมามากนักเย่าเฉินใช้จินตนาการอันกล้าหาญเพื่อกลั่นเม็ดยาออกมาเองเป็นเม็ดยาคุณภาพต่างๆซึ่งเหนือกว่าสิ่งที่เขาเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่เย่าเฉินเริ่มกลั่นยาความสามารถในการปรุงยาของเย่าเฉินก็จะเพิ่มขึ้นแม้แต่ตระกูลเย่าก็ไม่มีส่วนผสมยาให้ทดลองใช้มากมายขนาดนี้หากใครบางคนในตระกูลต้องการส่วนผสมยาในการทดลองเช่นนี้แล้วล่ะก็พวกเขาจะต้องกลายเป็นนักปรุงยาระดับห้าเสียก่อนตระกูลเย่าจึงจะยอมให้ใช้ส่วนผสมมากมายเช่นนี้ในการทดลองหนึ่งวันผ่านไปขณะที่เย่าเฉินกำลังทดลองกลั่นยาอยู่นั้นเฟิงเซียนก็ได้ใช้เปลวเพลิงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ความร้อนกับบ่อน้ำแร่โดยเติมผงสมุนไพรที่เคี่ยวแล้วลงไปในบ่อน้ำแร่อย่างต่อเนื่องครั้งนี้ต้องใช้เวลาทั้งวันในการเคี่ยวสมุนไพรจากนั้นจึงนำส่วนผสมอื่นๆมารวมกันตอนนี้เย่าเฉินได้ใช้ส่วนผสมยาตัวสุดท้ายเสร็จแล้วควันดำก็พวยขึ้นไปในอากาศส่วนผสมยาอันล้ำค่านี้ไม่สามารถกลั่นเป็นเม็ดยาได้แต่เย่าเฉินได้สร้างเม็ดยาพิษสีเขียวแทนขึ้นมาเมื่อขูดร่องรอยออกและตรวจสอบลักษณะของมันดูเย่าเฉินพบว่าเม็ดยาพิษสีเขียวมีพิษเย็นที่หนาแน่นภายในสิบห้านาทีมันสามารถดับชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยเย่าเฉินถอนหายใจเดิมทีเขาต้องการกลั่นเม็ดยาเพื่อหยุดการเติบโตของเม็ดพันธุ์สีเขียวเย่าเฉินไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นเม็ดยาพิษสีเขียวแทน เจ้ากลั่นยาเสร็จแล้วเหรอ เราควรเริ่มแช่น้ำแร่สมุนไพรได้เลยไหมเฟิงเซียนตั้งตารอที่จะแช่น้ำแร่สมุนไพรเพราะทุกครั้งที่ได้แช่น้ำแร่สมุนไพรเฟิงเซียนจะรู้สึกถึงพรสวรรค์ที่เปลี่ยนแปลงไปร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าระดับพลังปราณของเขาจะไม่ก้าวหน้าแต่ร่างกายของเฟิงเซียนก็จะเข้าสู่ระดับที่สูงกว่าพลังปราณเย่าเฉินยืดตัวเพราะความเหนื่อยล้าแต่ความเหนื่อยล้าแบบนี้เหมาะกับการแช่น้ำแร่เป็นอย่างยิ่งเย่าเฉินพยักหน้าและหยิบยาสองเม็ดออกมาเพื่อเสริมคุณภาพให้กับน้ำแร่ เราเริ่มกันเลยทั้งสองเริ่มหมุนเวียนพลังปราณของพวกเขานั่งอยู่ในบ่อน้ำแร่สมุนไพรที่กำลังปั่นป่วนพลังปราณพวกเขาปิดกั้นอุณหภูมิสูงของน้ำแต่คุณสมบัติจากสมุนไพรยังคงไหลเข้าสู่พลังปราณพวกเขาอย่างต่อเนื่องจากนั้นพลังปราณจึงไหลไปตามเส้นลมปราณเข้าสู่จุดตันเถียนและไหลไปทั่วร่างกายเมื่อคุณสมบัติจากสมุนไพรไหลเข้ามาความเจ็บปวดที่รุนแรงก็เกิดขึ้นในส่วนลึกที่สุดของกระดูกราวกับว่ากระดูกพวกเขากำลังถูกบดขยี้ เย่าเฉินและเฟิงเซียนเคยสัมผัสประสบการณ์การแช่น้ำแร่มาก่อนดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้เปล่งเสียงร้องออกมาแต่ว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นหลังจากความเจ็บปวดแผ่ซ่านเข้าไปทั่วกระดูกแล้วก็เกิดความเจ็บปวดที่น่ากลัวขึ้นราวกับว่าจิตวิญญาณของพวกเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยความเจ็บปวดนี้เหมือนกับการถูกโจมตีที่ไม่มีวันสิ้นสุดความเจ็บปวดนี้รุนแรงมากจนไม่สามารถเพิกเฉยต่อไปได้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คืออดทนและอดทนต่อไปหากไม่สามารถทำสำเร็จร่างกายของพวกเขาก็จะระเบิดออกมาไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้นแม้แต่จิตวิญญาณก็จะสลายหายไปด้วย อากเฮ้ยความเจ็บปวดเนี่ยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยข้าจะยอมแพ้ได้อย่างไรอากเฟิงเซียตะโกนออกมาอย่างเจ็บปวดเขาพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วที่จะต่อต้านกับความเจ็บปวดนี้แต่ขณะที่เขากำลังทุ่มเทอย่างสุดความสามารถนั้นเขาก็เหลือบไปมองทางเย่าเฉินเย่าเฉินเพียงแค่นั่งนิ่งๆในบ่อน้ำแร่และพลังปราณของเขาก็หมุนวนอย่างเป็นระเบียบพร้อมกับดูดซับคุณสมบัติจากสมุนไพรอย่างมีสติ นี่เจ้าเจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ข้ารู้สึกเจ็บปวดมากเลยเย่าเฉินกระพริบตาพร้อมกับตอบอย่างเย็นชาแล้วแล้วทำไมเจ้าไม่ร้องออกมาเลยเล่าเฟิงเซียนพูดขณะจับหัวใจเขาอย่างเจ็บปวด แล้วทำไมข้าต้องร้องออกมาด้วยเล่า ก็เพราะว่ามันเจ็บยังไงล่ะอ่า ข้าชินแล้วล่ะ ชินแล้วเหรอบ้าเอ้ยข้าเจ็บจนจะตายอยู่แล้วออกไม่ว่าเฟิงเซียนจะแช่น้ำแร่สมุนไพรไปกี่ครั้งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเย่าเฉินถึงเฉยเมยต่อความเจ็บปวดได้ขนาดนี้ความเจ็บปวดที่แทบจะฆ่าเขาได้แต่กลับไม่มีผลกระทบอะไรกับเย่าเฉินเลยเฟิงเซียนสงสัยว่าเย่าเฉินเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นไปได้ไหมว่าเย่าเฉินจะเป็นสัตว์อสูรในร่างมนุษย์กัน กลิ่นหอมของสมุนไพรแพร่กระจายไปทั่วป่าพร้อมกับสายลมอย่างไรก็ตามภายใต้สายลมนั้นก็มีปีศาจตัวหนึ่งกำลังคลานไปด้านหน้าจมูกขนาดใหญ่ของมันชี้ขึ้นไปในอากาศสูดดมกลิ่นสมุนไพรนี้อยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ดมกลิ่นสองสามครั้งมันก็สามารถตรวจจับได้ว่ามีส่วนผสมยาอันล้ำค่าหลายอย่างในกลิ่นนี้ ส่วนผสมยานี้ การรวมเป็นเม็ดยา นักปรุงยาข้าต้องรีบไปบอกอาจารย์แล้ว ปีศาจคล้ายการ์ตูนนั้นแข็งแกร่งมากมันเริ่มขุดดินและหายลับไปในดินทันทีห่างออกไปห้าสิบลี้มีภูเขาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่เชิงเขามีหญ้าสมุนไพรจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถูกปลูกเอาไว้และมีพลังจิตวิญญาณหนาแน่นมากมีพลังบางอย่างกักสมุนไพรเอาไว้ไม่ให้หลุดรอดแม้แต่น้อยเป็นที่ชัดเจนว่าผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งได้จัดตั้งรูปแบบพลังบางอย่างที่สามารถผูกมัดพลังจิตวิญญาณทำให้สามารถบำรุงรักษาส่วนผสมยาได้ด้วยพลังดังกล่าว สูงขึ้นไปบนภูเขาเล็กน้อยมีมนุษย์กำลังสร้างพระราชวังขนาดใหญ่เมื่อมองดูอย่างถี่ถ้วนแล้วบอกได้ว่ามนุษย์เหล่านี้ล้วนเป็นนักบำเพ็ญที่อยู่ในระดับมหาคุรุยุทธและตอนนี้พวกเขากำลังกลายเป็นทาสของปีศาจและแม้ว่าไม่มีใครเฝ้าดูพวกเขาแต่ก็ไม่มีใครกล้าพยายามหลบหนีเลยในขณะนี้มีสายลมพัดแรงมีพลังปาไหลผ่านมีปีศาจตัวใหญ่ได้ปรากฏขึ้นคำรามใส่พวกเขาดูเหมือนว่ามันกำลังจะพุ่งหาผู้คนที่กำลังก่อสร้างพระราชวังเหล่านั้นแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงแซ่มาหยุดหมีปีศาจเอาไว้สาวน้อยน่ารักปรากฏตัวขึ้นบนหัวหมีและกล่าวว่า เจ้าหมีโง่ คนพวกนี้เป็นคนของข้าหากเจ้ากล้ายุ่งกับคนของข้าอาหารเย็นในคืนนี้คงเป็นกรงเล็บหมีเสียแล้วละอย่าวุ่นวายไปให้พ้นหมีตัวใหญ่ส่ายหัวและถอยหลังกลับไป หญิงสาวปีศาจกระโดดลงบนพื้นโบกมือไปทางผู้ที่อยู่ในระดับมหาคุรุยุทธคนหนึ่ง พวกเจ้าอย่ากังวลไปเลยข้าจะปกป้องพวกเจ้าเองตราบใดที่พวกเจ้าสามารถสร้างพระราชวังขนาดใหญ่ให้กับข้าได้ข้าจะให้รางวัลแก่พวกเจ้าและส่งพวกเจ้ากลับไปยังเมืองมนุษย์อย่างแน่นอนเรื่องนี้พวกเราได้ตกลงกันไว้แล้ว เราผู้อยู่ในระดับมหาคุรุยุทธต่างยิ้มอย่างไม่พอใจทำไมพวกเขาต้องจับผู้ที่ฝึกวิชามาสร้างพระราชวังแบบนี้ด้วยมันคงจะดีกว่าหากพวกเขารวบรวมคนธรรมดาที่เคยสร้างพระราชวังมาก่อนและมาสร้างพระราชวังนี้นั่นจะทำให้ความเร็วในการสร้างเพิ่มขึ้นอีกด้วยแต่ครั้งสุดท้ายที่มีคนพูดอะไรออกไปพวกเขาก็จะถูกหมีตัวใหญ่ทับจนราบแบนพวกเขาทั้งหมดทำได้เพียงยิ้มและระงับความโกรธเอาไว้ อ้าวลินน้อยกลับมาแล้วเหรอ เอานี่งั้นพวกเจ้าไปทำงานกันต่อเถอะหญิงสาวปีศาจกระโดดและบินไปบนท้องฟ้าเมื่อนางสัมผัสได้กับพลังงานค่ายกลสัญลักษณ์หยินหยางปรากฏขึ้นในทันใดปีศาจตัวลิ้นก็ปรากฏขึ้นออกมา แล้วส่วนผสมยาของข้าอยู่ไหนนางแบมือไปที่ปีศาจตัวนั้นเพื่อต้องการของบางอย่างปีศาจตัวลิ้นส่ายหัวแต่ทันใดนั้นหญิงสาวปีศาจก็พูดออกมาว่า หากหาส่วนผสมยาไม่ได้ แล้วทำไมเจ้าถึงกล้ากลับมามันค่อนข้างโหดร้ายแต่ทุกคนรู้ดีว่าหญิงสาวปีศาจแห่งหุบเขาปีศาจนี้มีนิสัยที่โมโหง่ายด้วยเหตุผลบางอย่างนางจึงมักจับผู้ฝึกฝนพลังปราณมาสร้างพระราชวังนอกจากนี้นางมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์อีกด้วยนางเป็นปีศาจและปีศาจต้องอาศัยอยู่ในถ้ำปีศาจเพื่อให้ได้รับพลังงานปีศาจแต่นางกลับทำเช่นนี้ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง นักปรุงยา ข้าพบนักปรุงยาแล้ว ปีศาจตัวนี้รายงานเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ตามที่คาดเอาไว้ หญิงสาวปีศาจมีความสุขในทันทีเมื่อได้ยินในเรื่องนี้ งั้นเหรอ รีบพาข้าไป พาข้าไปจับ เอ๊ะ ไม่สิ ไม่สิ รีบพาข้าไปเชิญเขามา และแล้ว หญิงสาวปีศาจก็มุ่งหน้าไปยังถ้ำที่เย่าเฉินอยู่ในทันที เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ ยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ก็รุยกันไปนะเย่าเฉินกับเฟิงเซียนนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ